สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญพระราชทาน 2,300 บาท ค่าส่ง EMS 50 นะครับ ส่งด่วนไวๆเลย ปิดการขายเรียบร้อยแล้วครับ ของดีถ้าไม่รีบเสร็จนะจ๊ะ เหรียญพระราชทานรุ่นใหม่นะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ ให้เวลา 3 วินาที YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน 1 วิ 2 วิ 3 วิ ขยายครับ อ้าว เห็นชัดไหม 1 วิ 2 วิ 3 วิ ขยายอีกครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 1 วิ 2 วิ 3 วิ ว้าว สวยครับ แคปภาพครับ ขยายเพื่อนๆ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองได้เลยนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ ขยาย 1 วิ 2 วิ 3 วิ 1 วิ 2 วิ 3 วิ ขยาย แคปภาพครับเพื่อนๆ ขยายดูเองได้เลยนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ ขยาย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมแบงก์เก่าเหรียญเก่าหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ บายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ